วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของตัวโพรไบโอติกนะคะ ตัวโพรไบโอติกเนี่ยตามคำจำกัดความขององค์การอนามัยโลกได้ให้เอาไว้ว่า โพรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ ที่มีชีวิตนะคะที่อยู่ในร่างกายของเรา ถ้ามีจำนวนที่มากพอเขาก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ซึ่งในอดีตเนี่ยเขาก็ได้ใช้ตัวของโพรไบโอติกเนี่ยในการดูแลสุขภาพแล้วก็บำบัดโรคต่างๆนะคะ มีชาวรัสเซียนะ จากสถาบันของหลุยส์ปาสเตอร์เขาก็ได้ทำการ ศึกษานะคะคนกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นชาวบังกาเรีย เขาก็สังเกตว่าทำไมชาวบังกาเรียกลุ่มนี้ถึงมีอายุยืนยาว ก็ค้นพบว่า ชนกลุ่มนี้จะมีการบริโภคนมหมักเป็นประจำ ซึ่งในการหมักนมนั้นน่ะ ก็จะได้เชื้อจุลินทรีย์ชนิดที่บอกว่าเป็นแลคโตบาซิลลัสนะคะ แล้วเชื้อจุลินทรีย์นี้ก็เป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่ มีคุณสมบัติที่ดีด้วย ซึ่งเขาก็จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งนะคะการเติบโตของเชื้อโรคที่เกิดจาก อาการท้องร่วงได้ จนทำให้เขาเนี่ยได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะคะ ซึ่งก็ เป็นเวลาล่วงเลยมาร้อยกว่าปีแล้วนะคะ ณ จุดนี้เองนะก็ทำให้เขาเกิด การจุดประกายเกิดขึ้นที่อยากจะศึกษาในเรื่องของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้นะคะ แล้วเขาก็พบว่าในระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยจะมีจุลินทรีย์อยู่เป็นจำนวนเยอะมากเลยนะคะ ประมาณ สี่ร้อย สายพันธุ์ได้นะคะ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมี ลักษณะของจุลินทรีย์เนี่ยที่แตกต่างกันไป ซึ่งขึ้นอยู่กับอาหารที่ให้จุลินทรีย์นั้นๆนะคะ บางอย่างถ้าเผื่อเราให้แป้งเป็นอาหารนะ จุลินทรีย์ตรงนั้นก็ จะให้เชื้อแลคโตบาซิลลัสออกมานะคะ แต่ถ้าเผื่อให้ในเรื่องของโปรตีนนะก็จะเป็นเชื้อของจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่ง หรือถ้าเผื่อให้แป้งกับโปรตีนผสมกันนะคะ ก็จะเป็นเชื้อของจุลินทรีย์ อีกชนิดหนึ่งเช่นกันนะคะ ซึ่งเขาก็พบว่าการให้อาหารที่แตกต่างกันแต่ละสายพันธุ์สายพันธุ์เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ได้เชื้อจุลินทรีย์ที่แตกต่างกัน ก็จะดูแลในเรื่องของสุขภาพที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เราก็จะเห็นว่าบทบาทของตัวของโพรไบโอติกเนี่ย แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป ซึ่งขึ้นอยู่กับอาหาร คุณสมบัติของโพรไบโอติกนะคะ ก็จะสามารถทนต่อ สภาวะของกรดและด่างได้ สามารถที่จะจับบริเวณของเยื่อบุผิวของลำไส้ได้ สามารถที่จะผลิตสารต่อต้าน แล้วก็กำจัดเชื้อจุลินทรีย์อื่นๆ แล้วก็สามารถที่จะทำงานในระบบต่างๆ ในทางเดินอาหารได้ เช่นระบบของการย่อยการดูดซึม หรือการบีบตัวเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหาร ก็มีการศึกษานะคะว่าตัวของจุลินทรีย์โพรไบโอติกที่มีชีวิตแล้วก็ที่ตายแล้ว เขาก็จะสามารถเกาะอยู่ที่ผิวของเซลล์เยื่อบุของผนังลำไส้ได้ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะปล่อยสารกระตุ้นเซลล์เยื่อบุออกมา โดยการสร้างเยื่อเมือกนะคะ เป็นการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็กระตุ้นการตอบสนองต่อการติดเชื้อนะคะ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของการอักเสบในระบบต่างๆด้วย ตอนนี้เรามาดูประโยชน์ของตัวโพรไบโอติกนะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย รักษาสมดุลทางเดินอาหารนะคะ ก็คือลดการเกิดอาการแพ้น้ำตาลแลคโตส เวลากินนมแล้วเนี่ยจะมีอาการท้องเสีย แต่ถ้าเผื่อเขากินนมที่มีการหมักเนี่ย อาการแพ้นมก็จะลดลง แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อก่อโรคในระบบทางเดินอาหาร ป้องกันการสัมผัสระหว่างเชื้อก่อโรคกับผนังลำไส้ ช่วยสร้างสารที่ยับยั้งการเจริญเติบโต เช่นกรดแลคติกนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ การทำงานของจุลินทรีย์นี้ก็จะต่างจากการทำงานของยาปฏิชีวนะ เพราะถ้าเผื่อเป็นยาปฏิชีวนะเนี่ย เขาก็จะเน้นเรื่องของการทำลายจุลินทรีย์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ดีหรือไม่ดี แต่ถ้าเผื่อเป็นโปรไบโอติก เขาก็จะสร้างจุลินทรีย์ที่ดีให้เพิ่มขึ้น แต่จะลดการทำงานของจุลินทรีย์ที่ไม่ดี หรือให้โทษกับร่างกายของเรานะ แล้วเรามาดูในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการรักษาโรคบ้างนะคะ ก็จะใช้ในเรื่องของลดความดันโลหิตสูง ซึ่งตรงนี้ในประเทศญี่ปุ่นได้มีการใช้มาแล้วตั้งแต่อดีตนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันอุจจาระร่วง ที่เกิดจากไวรัส ซึ่งตรงนี้ในสหรัฐอเมริกาก็มีการใช้อยู่นะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของ อาการท้องเสียจากการใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็ในเรื่องของโรคภูมิแพ้ เช่นโรคผิวหนังนะคะ หรือว่าการแพ้อากาศ แต่จุลินทรีย์ทั้งหลายเนี่ย ที่เราบอกว่าเขามีชีวิตอยู่ในร่างกายเราเนี่ยนะคะ เขาก็จะลดลงต่อเมื่อเขาได้รับยาลดกรดในกระเพาะอาหาร ยาปฏิชีวนะ พอเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเผื่อจุลินทรีย์เนี่ยมีการลดลง เชื้อโรคก็จะเพิ่มขึ้น ร่างกายก็จะขาดภูมิต้านทาน ทำให้เราเนี่ยไม่สบายง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเติมอาหารให้จุลินทรีย์อยู่เสมอ โปรไบโอติกนะคะ ก็จะพบจากอาหารธรรมชาติเนี่ยหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมเปรี้ยวนะคะ โยเกิร์ตนะคะ กิมจินะคะ ถั่วเน่า ของหมักดองทั้งหลาย หรือว่าปลาร้านะคะ แม้กระทั่งข้าวหมาก ซึ่งหลายคนมองว่าข้าวหมากเนี่ยเป็น ของมึนเมานะคะ เพราะว่าเวลาเราหมักเวลาเราเอานำมากินเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเหมือนมีแอลกอฮอล์อยู่ด้วยแต่จริงๆแล้วนะคะเขาก็ได้มีการถอดถอนในเรื่องของพระราชบัญญัติสุรานะคะก็มีการถอดถอนในเรื่องของการทำแป้งข้าวหมากเนี่ยออกมาแล้วเพราะว่าก็ถือว่ามันเป็นการละเมิดภูมิปัญญาของชาวบ้านแล้วก็เป็นการประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นตัวข้าวหมากเนี่ยก็เลยเป็นโพรไบโอติกนะคะที่มีการกินกันมา เนิ่นนานแล้วแล้วเขาก็มีการวิจัยลงไปแล้วด้วยว่า ก็จะมีจุลินทรีย์นะคะที่มีประโยชน์กับร่างกายของเรานะคะ หนึ่งในแปดของสายพันธุ์เนี่ยอยู่ในส่วนของข้าวหมากด้วยแต่การบริโภคเนี่ยอาจจะมีส่วนของน้ำตาลนะคะเข้าไปในร่างกายเรานะเพราะว่าเป็นการหมักด้วยแป้ง นะก็จะทำให้เกิดน้ำตาลเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการกินเนี่ยเขาก็แนะนำว่าควรจะกินวันหนึ่งเนี่ยประมาณสักห่อหนึ่งก็พอหรือว่าหนึ่งถ้วยอย่างนี้ก็พอแล้วนะคะเพราะถ้าเกิดเรากินมากตัวของจุลินทรีย์จะเยอะขึ้นก็อาจจะทำให้มีอาการท้องเสียได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่า โพรไบโอติกจากธรรมชาติเนี่ยอาจจะมีในส่วนของเรื่องของน้ำตาลเยอะเราอาจจะหันไปกินในเรื่องของอาหารเสริมเราก็สามารถที่จะเลือกกินได้แต่ก็แนะนำว่าควรจะเลือกกินที่เป็นโปรไบโอติกชนิดที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็มีอินูลินนะคะซึ่งเป็นอาหารของตัวโปรไบโอติกแล้วก็ยึดเกาะอยู่ในลำไส้ใหญ่ได้ไม่มีการ หลุดออกไปในระหว่างที่มีการขับถ่ายนะคะแล้วก็สามารถที่จะทนระบบน้ำย่อยในกระเพาะอาหารได้นะ และที่สำคัญก็คือควรจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะอย่างต่ำก็คือห้าสายพันธุ์ขึ้นไปแล้วควรจะมีปริมาณที่มากด้วยเพื่อที่เราจะได้ประโยชน์ของตัวโปรไบโอติกที่เรากินเข้าไปนะคะเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกำจัดโรคหลายๆชนิดนะคะที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ